คำสัญญาในวันแต่งงานที่ทำคนซึ้ง ในพิธีแต่งงานเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อ้ำกล่าวคำสัญญาที่ทำเอาหลายคนกลั้นน้ำตาไม่อยู่ การได้อยู่กับผู้หญิงที่มีจิตใจดี ทำให้ผมกลายเป็นคนที่ดีขึ้น และผมสัญญาว่าจะดีขึ้นต่อไปเรื่อยๆ ยุติความสัมพันธ์และเดินหน้าต่อในฐานะเพื่อน สุดท้ายนัท มีเรียออกมายืนยันว่า เธอและอ้ำตัดสินใจจบความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยา พร้อมระบุว่าทั้งคู่ยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เรื่องบางอย่างเกินการควบคุมเรา ได้พูดคุยและตกลงกันด้วยดี แฟนๆต่างส่งกำลังใจให้ทั้งคู่เดินหน้าต่อในเส้นทางชีวิตของตัวเองอย่างเข้มแข็ง